สวัสดีครับเพื่อนๆครับในวันนี้นะครับก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ ในสัปดาห์ที่ ก็คือวันจันทร์นี้มันไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับแล้วก็ตัว Index เนี่ยครับก็กำลัง all time high นะครับกำลังแบบขั้นสุดๆพอดีเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันครับว่ามันมี อะไรบ้างนะครับก็ตอนตลาดลอนดอนก็อย่างที่คาดนะครับเช้าวันจันทร์มันไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับ เนาะเรา เห็นว่าตัวกราฟมันนิ่งๆเลยนะครับแล้วอยู่ดีมันก็โดดบรุชขึ้นไปนะครับนะแต่ว่าการกระโดดปุ๊บตรงนี้มันคือตอนเท่าไหร่ ตอน สามทุ่มครึ่ง นะครับนะหรือว่า 9:30 นของ ตลาดอเมริกานะครับ มาดูใน นี้ดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะเห็นไหมก่อนที่มันจะไปนะครับราคาได้ทำท่าไหลไหลไหลขึ้นมานะครับนะ มี swing low อยู่หลายอันนะครับนะ แล้วก็มีตัว นี้นะครับ pin bar ตรงนี้นะครับนะแต่เราเจาะลึกเข้าไปใน pin bar ตรงนี้นะครับ นะซึ่ง pin bar เนี้ยคือแนวโน้มกราฟมันดูจะไปต่ออยู่แล้วนะครับแต่ pin bar เนี้ยมันลงมาปุ๊บแล้วมันก็กลับตัวขึ้นมานะครับนะ นั้นจังหวะที่ลงแล้วกลับตัวเนี่ยด้วยความแรงของมันเนี่ยนะครับนะ เราเห็นว่ามันกวาดตัว swing low ตรงนี้นะครับนะครับ ตัวไม่ใช่ equal low ตัว equal low นะครับ equal low ตรงนี้นะครับนะ หลีตานิดหนึ่งนะเป็น equal low นะครับแล้วก็ พุ่งตัวขึ้นไปนะครับนะครับ ก็แบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าdisplacement ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีแนวโน้มที่มันจะไปต่อนะแต่ปัญหาคือมันจะไปต่อถึงไหนอันนี้ก็ต้องจินตนาการของ ตัวเองนะครับนะ เราอาจจะใช้การ 1 SD ก็ได้นะครับนะ1 SD ตรงนี้นะครับ นะวัดขึ้นมา 1 SD ก็คือ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่า SD ตามไมเคิลเขาหรือเปล่านะครับนะว่า นี่นะครับนะก็คือตรงนี้นะครับถอยลงมา 1 ก็คือ 1 ก็คือ 1 SD คือค่าตรงนี้เอาโดยยึดตรงจุดเริ่มต้นเป็นค่า mean นะครับนะ แล้วก็ไป 2 SD นะผมจะเอาเส้นนี้นะคือ 25% ของผมนะ เนี่ยคือการเซต Fibonacci เป็น 4 ส่วนเนี่ยมันประยุกต์ได้นะครับนี่นะครับนะก็คือลงมา 1 SD นะครับขึ้นไป 1 2 SD นะครับนะอันนี้ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปถึง 3 นะโอเค นะก็ ตัวนี้นะครับเราก็เห็นว่าเป็นการ trap ตัว liquidity ตรงนี้ไว้นะ trap คนที่เป็น คน sell นะครับเนี่ยราคาพุ่งลงปุ๊บใคร sell ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับนะเราจะไม่ sell ตรงนี้นะครับนะเพราะตรงนี้เป็นไง มันไม่ได้เคลียร์ liquidity แบบ พรวดพลาดเลยถ้าเทียบกันระหว่างตรงนี้นะครับเห็นไหมค่อยลงค่อยลงค่อยลงแล้วก็ลงปึ๊ดมาตรงนี้นะครับนะซึ่งใครที่แบบ sell ตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้เราออกตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะแต่ว่า เราจังหวะที่ชัวร์คือลงมาปุ๊บนะครับแล้วก็กวาดขึ้นไปตรงนี้นะครับงั้นถ้าเราเข้า Buy ตรงนี้นะครับนะ ที่เป็น order block ตรงนี้นะครับมันอาจจะออกที่ swing low นี้เลยก็ได้ หรือว่าครึ่งครึ่งหนึ่งของ consequent encroachment ตรงนี้นะครับเนาะ นะครับนะ แล้วก็ไป 1 SD คือตรงนี้นะครับนะ นี่ 1.34 ก็ดีนะ ถ้า 2 SD ก็ เป็น 2.7 นะครับนะ 2.69 นะเท่านี้นะ โอเคหรือถ้าเกิดว่าเอาที่ swing low ตรงนี้เลย หรือแค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นที่เขา trap ไว้แล้วใช่ไหมครับเราก็คิดว่าไม่เกินตรงนี้นะ ARR 2เท่านี้ก็จบ happy ending นะครับนะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค นะครับ ก็ตรงนี้จบ ของ Index ไม่ใช่นะแต่คลิปนี้เราอยากให้สั้นแต่มันก็จะสั้นเกินไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมมาดูทองพามาดูทองกัน นะทองนี่ผมมีจังหวะหลายจังหวะเหมือนกันนะครับนะ คือแบบเทรดขึ้นเทรดลงเทรดเสียเทรดแก้นะครับนะก็คือตอนหัวค่ำเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าก็คล้ายๆกับตัวอันนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับตัว ของ ดอลลาร์เลยนะครับนะก็คือราคามัน ยกขึ้นนะครับก็ค่อยๆไหลลงนะครับ มีสวิงตรงนี้นะครับนะมีสวิงตรงนี้มีสวิงตรงนี้นะครับ ราคาเทรดขึ้นไปนะครับนะ เรายังไม่เห็นการเคลียร์นะครับในลอนดอนเราไม่เห็นการเคลียร์สวิงแต่ละอันในลอนดอนเลยนะครับ ราคาเทรดขึ้นไปเทรดขึ้นไปแล้วก็ทิ้งลงมานะครับนะเราเห็นแล้วว่าเออตรงนี้มัน swing high แล้วก็ลงมา strong ไหมก็ถือว่าค่อนข้าง strong นะครับนะอาจจะมาถึงกับ ว่าถ้าเราสตาร์ทว่าอันนี้ M15 order block ใช่ไหมครับ นะตรงนี้เป็น M15 order block นะครับนะ ตรงนี้ก็คือขึ้นแล้วก็ลงมาถึงแม้มันจะไม่ทะลุทีเดียวให้เป็น order block แบบชัดๆก็ตามนะครับเนาะโอเคแต่มันก็ดูมีท่าจะลงตรงนี้แหละนะครับเนาะ ทีนี้ถ้ามาดูใน M5 นะครับย่อยลงมาใช่ไหมครับมันไม่ได้strong ชัดเจนนะครับเนาะแต่ว่าพอราคามันก็โดนรอมาที่ liquidity คือตรงนี้มัน equal low นะครับนะซึ่งใน M15 เราก็เห็นว่าราคามันค่อนข้างจะ sideway ตรงนี้นะมาดูใน M5 เราเห็นชัดขึ้นว่าเป็น equal low ตรงนี้นะครับนะ ครับ โอเคครับผมก็จะวงตรงนี้ว่าเป็น เอาผมวงกลมเหลืองเนาะตรงนี้คือ liquidity ที่ถูก trap อยู่นะครับนะตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้คือ liquidity ที่ถูก trap อยู่นะครับ จะว่าเป็นอะไรเป็น liquidity run นะครับ เป็น คนที่ sell ที่ถูก trap เอาไว้อยู่ตรงข้างใต้นี้นะครับนะโอเคส่วนตรงข้างบนนี้นะครับ จะเป็น order block อีกแล้วนะครับนะก็คือตรงนี้นะครับเป็น นี่นะครับ ก็คือตรงโซนนี้นะครับ ผมคิดว่าก็เป็น เทรดเดอร์ที่ถูก trap อยู่ตรง กับการ buy เหมือนกันนะ buy ตามแล้วก็ราคาหักหลังลงมาเกิด fair value gap ตรงนี้นะครับนะ นะครับนิดนึง gap นะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น balance price range ที่ราคาไม่ควรจะขึ้นมาแล้วนะครับ มี gap นี้ที่ควรจะ leave open นะครับนะถ้ามันปิดได้ไม่ปิดได้ ถ้าปิดได้แสดงว่ามันจะไปต่อนะ แต่ว่าถ้ามันเปิด open นี้ไว้แสดงว่ามันควรจะลงนะ โอเคนะครับนะ มาดูใน M5 นะครับนะเห็นไหมครับ ราคาที่มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับนะ ไปดูอันนี้ผมจะไล่วงเฉพาะตัวที่เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจะขอไล่วงเป็นตัว liquidity ที่ถูก trap เอาไว้นะครับนะ ไม่ใช่เป็น เอาไม่ใช่เอาใหม่ เป็น trader นะครับที่ถูก trap เอาไว้ใน liquidity ตรงนี้นะครับนะ ว่าราคาไม่ควรจะมาปล่อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะหาได้กี่อันใน M5 เนี่ยนะครับตรงนี้พอลงมาแล้วนะครับ ราคา displacement ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นพอลงมาปุ๊บเราก็ไปต่อนะครับนะขอไปดูใน M1 นะครับนะ M1 นี่เห็นหลายจังหวะนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับนะผมก็มองว่ามันก็เป็นได้นะครับนะนะครับตอนนี้ตอน2ทุ่มนะครับนะ อันนี้ consolidate ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม มาก็เลยนะตรงนี้คือ liquidity นะครับนะแล้วก็ตรงนี้มี gap ใช่ไหมครับ fair value gap ราคากลับเข้ามาใน gap แล้วก็ลงต่อนะครับนะ ลงมาหาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วมี swing low ตรงนี้นะครับ equal low ตรงนี้นะ ราคาก็ถ้าเรา sell นะครับนะ sell ตรง นี้นะครับนะออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ ออกมาตรงแถวนี้นะครับก็ได้ เป็นหนึ่งไม้นะครับนะแต่ผมไม่ได้ sell ไม้นี้ นะก็อาจจะไม่แน่ใจนะอาจจะชวนเองยังไม่แน่ใจนะ ถ้าไปดูใน M5 นะ ใน M5 ออกตรงเนี้ยลงชุบตรงนี้นะครับนะก็ตรงนี้ก็ตีเป็น order block แล้วก็เข้า sell ต่อเลยนะครับนะถ้าใน M15 นะ จริงๆ ตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดกราฟเลยนะตรงนี้ยังทำอย่างอื่นอยู่นะ โอเคอ่ะมาในทีนี้มาใน M1 นะครับนะใน M1 ตรงนี้ผมก็เห็นจังหวะแรกมัน consolidate นะลงแล้วก็ขึ้นนะครับนะ ตรงนี้นะผมก็เลยกะว่ามันจะเป็น อะไรเป็นการ กลับตัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะ equal low นะใน M1 นะครับนะใช่ไหมตรงนี้ผมก็เป็นกลับตัว ซึ่งตอนนี้ผม ก็เลย buy ตรงนี้ไปนะครับนะ buy ตรง นี้นะก็โดนเจี๊ยไปนะครับนะ นี่ buy แล้วก็จริงๆถ้า buy ก็คืออาจจะประมาณนี้นะครับนะ คือ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ถ้า buy ไม่โลภมากผมอาจจะได้ไหมเนี่ยผมก็มาสวิงนี้ก็เลยก็โดนเจียไปนะครับหนึ่งไม้นะครับนะแล้วก็พอลงตรงนี้กลับขึ้นมายังไม่ทันไรก็โดนอีกหนึ่งไม้นะครับนะ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้ swing low นี้กลับขึ้นมาไหมแต่ถ้าสังเกตนะครับ ในการตรงนี้มันมี gap หนึ่งอันนะโดนหลอกไปทีหนึ่งอาจจะก่อนเวลาไปนิดนึงนะครับนะ ตรงสวิงนี้นะครับนะราคา สวิงนี้ก่อนสวิงนี้ไม่มี gap นะครับนะสวิงนี้นะครับไม่มี gap ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมานะแต่ว่ามองตรงข้ามกันนะครับนะตรงนี้ consolidate ใช่ไหมครับตรงนี้ลงตรงนี้ก็เป็น breaker นะครับนะ นี่นะครับตรงตั้งแต่แท่งนี้นะครับนะ ผมก็มองว่าแท่งนี้ถึงแท่ง นี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็น liquidity นะครับนะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับนะ ตรงนี้ก็ อาจจะไม่ชัดมากแต่ว่า นี่อันนี้เป็น imbalance ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ชัดแน่ใน M ก็เห็นตั้งแต่ใน M5 เลย นะครับกลับมานะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น balance price range นะครับตรงนี้ราคา consolidate ลงมา respect แล้วนะครับ respect ตัวนี้แล้วด้วยการกลับขึ้นไปแล้วก็เกิด fair value gap นะครับนะตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ เรา สังเกตว่าเออมันน่าจะไปต่อนะครับนะแต่ว่าพอราคามันขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับนะนี่ราคาผมก็ buy ตรงนี้นะครับนะ buy ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ stop loss ผมก็ไปใต้สวิงนี้นะครับนะเพราะว่าพอเรามามองในนี้ตัวแท็บใหญ่ตรงนี้ก็เป็นอันย่อยเพราะสวิงเนี้ย มันไม่ควรจะเกินแล้ว เพราะว่าคนตรงนี้ติดดอยอยู่ ตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับนะ ขยับขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยครับนะ คนตรงนี้ติดดอยไปแล้วผมก็วาง stop loss ไว้ตรงนี้ แล้วก็ไปออกตรงไหนนะตอนแรกผมไปออกตรงไกลเลย แต่ว่าดู ทรงแล้วนะครับนะตรงนี้มันไม่น่าไว้ใจ ตรงนี้มันเป็นเหมือน order block เหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมมาออกแถวๆนี้เลยนะแค่เข้า order block นี้ผมก็ออกแล้ว นะก็ได้ RR พอได้นะครับนะแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยไปต่อจริงๆคือมาติด order block นี้จริงๆนะครับนะด้วยการลงมาใช่ไหมครับ ลงมาก็เกิด fair value gap ราคาย้อนขึ้นมา ก็โชว์การว่า respect ตรงนี้นะครับนะท่านก็ให้ตรงนี้ลงเล็กจิ๋วตรงนี้นะครับนะเป็น liquidity ตรงนี้นะครับนะ นี่นะครับนะ แล้วก็ลงนะครับนะ นี้มันเหมือนจะกลับตัวเนาะใช่ไหมแต่ว่าด้วยภาพตรงนี้แล้วก็ภาพใหญ่นะครับนะมันก็ลงนะครับ พอลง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 ก็คือลงลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับนะแล้วก็ กลับกันตรงด้านนี้กลับด้านมาก็จะเป็น order block ใช่ไหมครับราคาลงมาปิด gap respect gap นี้นะครับนะพอ respect gap นี้เสร็จทำท่าเป็นไง กลับตัวขึ้นตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น gap แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น consolidate ตรงนี้ก็จะเป็น liquidity ตรงนี้เล็กนิดนึงนะครับนะ ตรงนี้นะครับ พอราคาไปที่ผมบอกว่าติ่งนี้ใช่เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังจากนี้มันเกิด imbalance ตรงนี้ เกิด gap ตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับเกิด gap ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็แสดงว่าจะกลับตัวขึ้นนะครับนะ มันก็คงจะขึ้นไปต่อนะ อย่างถ้าผมจะวางออเดอร์ไว้ว่า ถ้าผมเห็นตรงนี้ทันผมก็จะเข้าตรงนี้นะครับนะแต่อย่าลืมเวลาด้วยนะนี่มันจะเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมครับ นะ มันเที่ยงคืนแล้วแหละนะครับ โอเคนะ อันนี้คือเสียงเครื่องซักผ้า เสร็จนะครับนะไม่ใช่เสียงเที่ยงคืนนะแต่มันอาจจะคล้ายๆกันนะ โอเคนะก็ในข้างบนนี้นะครับนะมันก็ดูเอ๊ะเหมือนจะ ขึ้นไปทดสอบ gap นี้อีกรอบหนึ่งไหมหรือว่าจะขึ้นไปหาสวิงนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นกับว่า ภาพใหญ่เป็นยังไงนะครับนะภาพใหญ่ของเราเนี่ยก็ คิดว่า sideway ไป sideway มานะครับนะคิดว่ายังไม่น่ามีอะไรวันนี้ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรผมว่าผมเจอจังหวะที่ออกได้ผมก็ออกนะครับนะงั้นถ้าเรามาดูจังหวะออกตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็น swing low แล้ว ตรงนี้ก็ทำเป็น swing high แล้ว ตรงนี้ก็เป็นไงครับ ถ้าเราตีฟิโบนัชชีตรงนี้นะครับนะ โอเค พูดถึงว่าพรีเมียมไหมตรงนี้ก็คือเป็น discount นี่ก็ขึ้นมาอยู่ในพรีเมียมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมเจอโครงสร้างอะไรให้ออก ตรงนี้ก็จะออกเลยนะ ใน M5 นะครับนะ ตรงนี้นะก็อาจจะเป็น ผมดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรนะ M15 นะครับนะ ก็ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยชัดนะครับนะที่จะเป็น displacement ลงนะ แล้วก็ตัว นั้นผมขอขยายตัว PD array ของผมขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับนะโอเค อ่ะตรงนี้ก็จะน่าจะ 50%เพราะตรงนี้นะครับ ผมว่าออกได้ถึงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น เหมือน gap แล้วนะครับ อันนั้นก็ต้องลุ้นเอานะโอเคกลับมาใน M5 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะออกตรงที่ ทะลุ gap นี้นะครับนะซึ่งจริงๆแล้วถ้าทะลุ gap ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็ไปถึงตรงนู้นได้ นะ แต่ถ้าถึงตรงนี้ก็เสี่ยงไปหน่อยนะครับนะอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาการเทรดอันหนึ่งว่า low hanging fruit เนี่ยนะครับนะเราไม่ต้องแบบโอ้โหขั้นเทพมากนะครับนะเราเอาแค่ ได้กำไรเนี่ยนะก็พอแล้วนะกำไรน้อยก็คือกำไร นะครับนะสมมติว่าเราเข้าตรงนี้แล้วเราก็ออกแถวๆนี้ นะก็1.6 อันนี้ก็คือกำไรนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาเท่นะครับ เราเอากำไรเราไม่ได้เอาเท่นะก็คือกลับมาแค่ตรงเนี้ยเราถ้าเราไม่มั่นใจ gap นี้เราก็มาออก gap นี้นะหรือเอาแค่สวิงเดิมตรงนี้ ก็สวิงเดิมตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น order block หรือเปล่าก็ประมาณตรงนี้ออกเลยก็ได้นะครับนะหรือว่าครึ่งหนึ่งของ order block ที่ gap นี้ก็ได้นะครับนะ กำไรก็คือกำไรนะแล้วก็เลื่อน SL มาใต้นี้ นะถ้าเลื่อนจริงก็ SL ก็คือตรงนี้เป็นสวิงใช่ไหมครับเราก็ขยับแล้วว่าเห็น เห็นมันทำอีก gap หนึ่งอะใช่ไหมครับเห็นไหมตรงนี้มี gap หนึ่งฉะนั้นมันไม่ควรจะลงมาหาสวิงนี้แค่นี้ RR ก็ 5 เท่าแล้วนะครับนะไม่ต้องขึ้นไปถึงตรงนู้นเป็น 10 เท่าก็คิดว่าก็เยอะอยู่ นะแต่ว่าคนบอกอ้าวก็ผมเริ่มตรงนี้นี่นะมาแค่ 2 เท่าเองนะก็ให้ใครอยากจะเติมไม้ก็เติมนะครับนะ RR ได้5เท่าตรงนี้นะ โอเคนะก็ นะอันนี้ก็ คลิปนี้ก็คือมาเพื่อเน้นการวงตัว liquidity run นะครับนะผมวงกลมไว้ liquidity run ใน time frame ใหญ่ time frame ย่อยนะครับนะ time frame ใหญ่เป็นหลักนะ time frame ย่อย ก็จะเห็นนะครับนะ time frame ย่อยที่ liquidity run ที่ทางเดียวกับ time frame ใหญ่ก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับนะโอเค นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะแล้วก็เป็นการที่ว่าฝึกตัวผมเองด้วยเพราะว่าถ้าผมพูดได้นะครับนะแสดงว่า เป็นไงผมมันก็มีความมั่นใจนะครับผมพูดได้แบบอธิบายได้ทุกอันไม่เอาอึ้งนะถ้าใครติดตามคลิปตั้งแต่สมัยก่อนผมก็จะเอาอึ้งจังหวะคนนึงก็ใช่หรือเปล่านะผมก็ยังไม่แน่ใจที่พูด นะ ตอนนี้ผมคิดว่าผมค่อนข้างจะ แน่ใจในทุกอันที่วงเอาไว้นะครับนะแล้วผมก็ จริงๆผมก็ได้เทรดไปตามนั้นแหละนะครับ ในพอร์ต demo นะ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้เทรดทองมาแล้ว นะผมก็เน้น US 30 นะครับนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ